สวัสดีค่ะอ่าชื่อพลอยค่ะ มาจากเมืองเพิร์ธประเทศออสเตรเลียอ่าปกติเปิดร้านนวดแล้วก็สปาหน้าอยู่ที่เพิร์ธค่ะ พอดีอ่ามีแค่อ่าประสบการณ์เกี่ยวกับนวดไทยแล้วก็นวดสปามา แต่ยังไม่เคยเรียนเกี่ยวกับนวดนวดหัวโบราณไอ้นวดศีรษะโบราณมาเลยก็คืออ่าเพื่อนแนะนำอาจารย์ชาญมาทาง Facebook นะคะ แล้วก็พอเห็นปุ๊บก็เข้าไปดูผลงานของอาจารย์ก็สนใจ ก็เลยวันนี้ตัดสินใจมาเรียนค่ะ แล้วก็อาจารย์สอนวันนี้ลงเรียนตัวต่อตัวนะคะ อาจารย์ก็สอนจับมือทำก็คืออได้ความรู้ไปต่อยอดให้ธุรกิจวันนี้มีอาการก็คือพอนวดลูกค้าแล้วก็คืออาการเหมือนกับเหมือนเส้นเข้าตัวเอง มีอาการไหล่ไหล่ติด แล้วก็มีเหมือนปวดหัว แล้วก็นอนไม่ค่อยหลับอะค่ะ อาจารย์ก็แก้อาการให้จนตอนนี้ก็คือดีขึ้น แล้วก็สามารถยกยกแขนได้ดีขึ้นมากเลยค่ะ อยากเชิญเพื่อนๆที่กำลังสนใจต่อยอดธุรกิจ ไม่จำเป็นต้องมีร้านหน้าร้านนะคะ สามารถเอาไปทำต่อยอดได้ที่บ้านตัวเอง ก็คืออาสามารถรักษาคนที่มีอาการเป็นออฟฟิศซินโดรมแล้วก็ไมเกรน เพราะว่าตอนนี้คนมีปัญหาเกี่ยวกับการเล่นโทรศัพท์เยอะ แล้วก็มีความเครียดเยอะค่ะ แล้วคือนวดศีรษะแผนโบราณนี่จะช่วยได้เยอะมากค่ะ ถึงคิดว่าประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยากให้เพื่อนๆที่อยากมีรายได้เสริมนะคะมาเรียนกับอาจารย์ชาญ เพราะว่าค่าเรียนถูกมากค่ะ แล้วก็คุ้มมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะอาจารย์